โอเคนะครับเราไปถึงหน้าซื้อของแล้วครับซื้ออะไรดีไหมไม่ซื้อแล้วกัน เดินแบก ไป The Home Shell กดไม่ได้แล้ว อะไรอ่ะ เฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิด เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น ยังไม่เจออะไรเลยกรีดการแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย หยอกเล่นหยอกเล่นเฉยแบบมุกเป็นมุกเฉยไม่มีอะไรไม่มีอะไร เลี้ยงรูปภาพเลี้ยงรูปภาพอันนี้อยู่ไหนวะ จึ๊บ ป้ายประตูเปิด ชิวชิว ยังไม่มีอะไรเลยตอนนี้ เอาแล้วมันมาแล้วพี่มา เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหออกมาทัน เฮ้ย เฮ้ยมองไม่เห็น เฮ้ยมองไม่เห็นจริงจังเฮ้ย เฮ้ย ทางนี้เหรอ โอ้โห โอ้ ไม่มีไฟแช็กให้บ้างเหรอ โอ้โห นี่เดามั่วมาถูกทางด้วยโอ้โหสุดยอด นี่ไงเจอกุญแจแล้วอ๋อห้องนี้ อุ้ยเพื่อนมันพาเรา จะผ่านไหมมันจะพาเราผ่านแน่นอน ขอพังที่ไฟแช็กอะ ไม่มองไม่เห็นตามแสงตามแสง เฮ้ยมามัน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 มา รอก่อนรอก่อน เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว วิ่งมาดีชิวชิวชิว โอเคมีไฟแช็กเอ้ยนี่ไงไฟแช็ก เออ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเหลือสองคนเองเหรอ เชี่ยถามจริง ไปสองคนก็อยู่ไม่เป็นไร เอ๊32อ่ะ32 32จะไหมก่อน36 36มาแล้ววิ่งแล้วมา ก็มาดิ ซ้ายขวาวะ ไม่รู้ละสิฮึบ ขวา วิ เฮ้ยเสียงมันโคตรใกล้เลย ซ้ายซ้าย เฮ้ยเสียงมันใกล้มากเสียงมันใกล้มาก เฮ้ยทำไมมันเอียงคอเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย กูเล่นคนเดียว <laughs> 43 เออ 4 6 4 4เชี่ย อะไรอ่ะ อุ้ยเฮีย โอ้อุ้ย โอ้ เอ้ย โอ้ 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 ที่8เฮ้ย โอ้ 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 ไม่อยากเล่นเกมคนเดียว โอ้ด่านนี้ด้วยเล่นคนเดียวไหวปะเนี่ย โอ้ ลองผ่านคนเดียวก่อนนะ I คือ O I 5 3 5 3 7 5 3 7 6 5 3 7 6สี่เหลี่ยมคืออะไรวะ5 3 7 6 9เฮีย เป็นคนหนึ่ง มีก่อน โอ้เอาไหม อ่ะเลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่ อันนี้5 3 7 5 3 7 6 6 5 5 3 7 6 5ไปมา5 3 7 6 5 5 3 7 6 5เอ้ยสักดอกก่อนไปแล้วเด้อ เฮ้ย อุ้ยได้เทียนด้วย โอเคแต่52พักเบรก เอ๊ะ เอ๊ะ เงินไม่พอ เอ๊ะ เงินไม่พอ กุญแจไม่มีเงิน แก ว่าไง อะไรอ่ะกดอีค้างทำไมอ่ะ ติ่งโอเคไม่เป็นไร เอ๊ะ อ้าวเดี๋ยวไม่พอซื้ออะทำไงอะ แต่ไม่ได้เก็บโกเลยไปเถอะ พี่ก็กลับมาได้เสมอปะ53เออเนี่ยชิวขึ้นเยอะเลยโอ้โหเล่นคนเดียวก็ได้ชิวๆเดี๋ยวผ่านเป็นด่านร้อยเลยเนี่ยเล่นคนเดียวอ่ะ เออไม่น่ากลัวหรอกเกมเนี่ย54ป่ะ นะฮะ กลัวมันมืดนะ มา ชิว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 60 60 61เล่นคนเดียวก็ชิวว่ะมาดิ64จำไว้เผื่อมันมีให้หลอกห้อง ทำไมต้องไปทางมืดด้วยวะไม่ชอบเลย ฮะ นี่อะไรอ่ะ อุ๊ย อุ๊ยหลบได้ด้วย หลบได้อยู่แล้วสิ รู้สึกลางไม่ดีไงก็ไม่รู้66อุ้ยไม่มีอะไรอ๋อนึกว่ามีอะไร67ไฟกระพริบอย่างนี้รอก่อนรอก่อน เราค่อยเดินต่อ มาแล้ว ทำไมต้องพังไฟด้วยวะ68 69ว่ะมาว่ะ ฮะ คลิป70เปลี่ยนรูปก่อน ว่าชเวบ ชเวบ เอ้า รูปนี้ อ๋อฉันวางผิดรูปเองขอโทษที ไป71โอ้มืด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 ใจเย็นใจเย็น72 72โอ้ยคนก็ยิ่งไม่มีนี่อยู่72โอ้ยไม่มีกุญแจ จ้าจ้า73มาแน่อย่างนี้ ไม่มีของไม่มีไฟแช็ก ไฟเทียน เอาวิ่งเอวเหรอ โอเค run มาดิ เวละ เฮ้ยตรงกลางได้อยู่77โหกลางแล้ว78 79 80 81มาดิ มาดิไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วไม่จีจ้าอุ้ยชิตแมน82วาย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  อยากจับฉันสิ82แล้ววะ จะไปคนเดียวมันชิลอยู่แล้วไงแบบ ไม่น่ากลัวหรอกเกมเนี้ย จอก85เสียงอะไรอะ อะ ฮะ ฮะ แหวนโอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ เจริญ เจริญจริงๆน่ากลัวจริงๆโอเคนะครับ
I guess ก็